สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู
ที่ที่นี่
ของกินที่ผมเตรียมไว้ช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ว่าผมเตรียมอะไรไว้ในตู้เย็นนะครับ ไว้กินในช่วงโควิด สิบเก้า บ้างนะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกก็จะมีนะครับ แมงตับเต่านะครับ แมงตับเต่าบ้านเราแบบนี้สดๆนะครับ แล้วก็มาทอดนะครับ อร่อยครับ หอมกรอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแมงดานะครับ แมงดานี่แมงดาสดๆนะครับ แมงดาสดๆทอดมาแล้วก็มาตำน้ำพริกได้นะครับ กิน
ก็พยายามสร้าง
กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ หรือว่าเอาไปตำน้ำพริก กินกับข้าวเหนียวร้อนๆลวกผักร้อนๆนะครับ อร่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแมงสดิ้งนะครับ แมงสดิ้งก็ได้มาสดๆแล้วก็มาทอดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแมงจิ้งหรีดนะครับ แม่แมงสดิ้งนะครับ นะครับ อันนี้ก็ได้มาสดๆแล้วก็มาทอดกรอบหอมอร่อยนะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ กินกับน้ำพริกเข้ากันเลยนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นกุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอยนี้จะคั่วแล้วนะครับ แล้วไปตากแดดนะครับ แล้วตากให้แห้งแล้วเก็บไว้กินได้นานนะครับ ได้หลายเดือน กินได้หลายเดือนด้วยนะครับ
ก็คือ
แล้วก็จะมีไก่ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านย่าง อันนี้ อันนี้แม่จะเตรียมไว้ให้นะครับ แม่รู้ว่าลูกชายชอบกินไก่ย่างนะครับ กลับบ้านที่ไรแม่ก็จะทำให้ตลอดนะครับ ทำให้มากินที่กรุงเทพตลอดนะครับ แล้วสุดท้ายนี่ที่ขายไม่ได้เลยก็คือปลาร้าสับ ปลาร้าสับบ้านเรานะครับ ต้องเตรียมไว้ในตู้เย็นตลอดนะครับ ถ้าไม่มีไม่ได้นะครับ ต้องกินทุกมื้อ ถ้าไม่ได้กินเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็จะเป็นอาหารที่ผมชอบทานนะครับ แล้วก็น้องที่ทางบ้านส่งมาให้ แล้วผมก็จะเก็บไว้กินในช่วงโควิดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ